I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่สื่อเผยชื่อ 3 นักเตะแมนยูที่ส่อแววพลาดการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเยือนสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ดูเหมือนว่าจะงานเข้าก่อนเกมนะครับหลังจากที่ทางด้านลูเบนอโมริมได้ออกมาระบุว่าทีมปีศาจแดงต้องประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมในเวลานี้โดยที่ลูเบนอโมริมนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าในเวลานี้ทีมปีศาจแดงต้องประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บและล้มป่วยเพิ่มในสุดสัปดาห์นี้และจะต้องรอเช็คอาการว่าจะสามารถลงเล่นเกมบู๊กับไก่เดือยทองได้หรือไม่ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสขาด 3 นักเตะในเกมที่จะออกไปเยือนสเปอร์ทั้งคอบบี้เมนู มานูเอลอูกาเต้และโทบี้คอริเยอร์เนื่องจากมีรายงานว่านักเตะทั้ง 3 รายบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมและด้วยเหตุผลนี้จึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าคริสเตียนอิริกเซนมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กจะได้ลงบู๊ในเกมวันอาทิตย์นี้และรวมไปถึงกาเซมิโร่ด้วยถ้าหากคอบบี้เมนูและมานูเอลอูกาเต้จะพลาดการลงสนามในเกมวันอาทิตย์นี้ด้วยกันทั้งคู่ซึ่งทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานเสริมว่าตัวของคอบบี้เมนูน่าจะต้องล้างสนามไปประมาณ 2 สัปดาห์ซึ่งจะทำให้ตัวของคอบบี้เมนูหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปด้วยที่ทีมปีศาจแดงจะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่ฟอร์มกำลังดีในช่วงหลังโดยที่ทีมปีศาจแดงของกุนซือลูเบนอโมริมต้องการอีกประมาณ 11 คะแนนจาก 14 เกมที่เหลือของฤดูกาลนี้เพื่ออย่างน้อยทีมจะมี 40 คะแนนนะครับซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับการที่ทีมจะไม่ตกชั้นในตอนนี้ทีมปีศาจแดงของเราก็มาอยู่ในจุดที่ต้องนับคะแนนเพื่อไม่ตกชั้นกันแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่นะครับสำหรับแนวทางการทำทีมของลูเบนอโมริมดูแล้วถ้าหากในฤดูกาลหน้าสถานการณ์ของทีมยังไม่ดีขึ้นตัวของลูเบนอโมริมก็ไม่ไหวที่จะต้องโดนปลดไปอีกคนอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเอเย่นแอนโทนีบอกว่ามาเบติสแค่ชุบตัวเท่านั้นอนาคตกับแมนยูแน่ล่าสุดทางด้านจูเนียร์เปโดซ่าเอเย่นส่วนตัวของแอนโทนีปีกตัวยืมของเรอัลเบติสเชื่อว่าการมาเล่นที่สเปนตอบโจทย์ในแง่ฟุตบอลเพื่อเรียกความมั่นอกมั่นใจก่อนคืนสังกัดแม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตโดยหลังจากที่ย้ายไปเล่นให้กับเบติสในรูปแบบยืมตัวและสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของแอนโทนีหล่นไปเป็นตัวสำรองทั้งตอนที่เอริกเทนฮากและรูเบนอโมริมคุมทีมทำให้ตัวของแอนโทนีถูกปล่อยไปอยู่กับเบติสในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาในรูปแบบยืมตัวชั่วคราวเพื่อเข็นฟอร์มเก่งกลับมาเท่านั้นและตัวของแอนโทนีก็ทำผลงานเข้าตาในการเริ่มต้นกับเบติสนะครับหลังจากที่นักเตะยิงไปได้ 2 ประตูจากการลงสนาม 3 นัดแรกแถมยังได้ Man of the Match ไปแล้วถึง 2 ครั้งอย่างไรก็ตามการยืมตัวของแอนโทนีไม่ได้มีการสอดออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ด้วยแม้จะมีรายงานว่าสโมสรเบติสจะหาทางเซ็นสัญญากับแอนโทนีมาร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าทางด้านจูเนียร์เปโดซ่าเอเย่นส่วนตัวของแอนโทนีก็เปิดกว้างต่อการที่ตัวนักเตะจะกลับไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านเอเย่นของแอนโทนีบอกว่าตัวของแอนโทนีเคารพต่อรูเบนอโมริมอย่างยิ่งเปโดซ่าบอกกับฟาราบิซิโอโรมาโนแต่เราเข้าใจว่าช่วงเวลาของแอนโทนีกับสโมสรเมื่อช่วงเดือนมกราคมมันไม่สู้ดีนักแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เข้าใจว่าการปล่อยยืมตัวเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับแอนโทนีในการที่ตัวนักเตะจะสามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้ผมยืนยันได้ว่าไม่มีออปชั่นซื้อขาดในสัญญายืมตัวนะดังนั้นแอนโทนีจะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจูเนียร์เปโดซ่ากล่าวแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับมองยังไงกันบ้างกับประเด็นของแอนโทนีถ้าหากสุดท้ายแล้วตัวนักเตะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ก็ควรที่จะให้โอกาสนักเตะกลับมาอยู่ในทีมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมหวังเซนเวียตมาแทนบรูโน่ระยะยาวล่าสุดทางด้านรูเบนอโมริมกุนซือของปีศาจแดงได้เสนอชื่อนักเตะที่เขาหวังที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมให้กับบอร์ดบริหารแมนยูอย่างโฟเรียมเวียตมาร่วมทีมเพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของบรูโน่แฟร์นันด์ที่ในเวลานี้แก่ลงไปทุกทีโดยล่าสุดบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะซื้อนักเตะใหม่เพื่อที่จะเอามาแทนบรูโน่แฟร์นันด์จอมทัพกัปตันทีมที่ในปีนี้ตัวของบรูโน่กำลังจะเข้าสู่วัย 31 ปีและเริ่มโรยลาลงทุกวันโดยที่ในฤดูกาลนี้ตัวของบรูโน่ฟอร์มไม่สม่ำเสมอมากนักซึ่งล่าสุดบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันได้เปิดเผยว่ารูเบนอโมริมกุนซือของปีศาจแดงยังคงปรารถนาที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่ด้วยการคว้าตัวฟอร์เรียมเวียตมาเสริมทีมและได้เสนอชื่อของกองกลางทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นให้กับโอมาร์เบราดา CEO ของแมนยูพิจารณาแล้วว่าเป็นนักเตะที่เขาอยากได้มาเป็นจอมทัพของทีมในอนาคตโดยรายงานได้ระบุว่าตัวของอโมริมต้องการสร้างทีมชุดใหม่ให้มีนักเตะอายุน้อยเป็นแกนนำของทีมโดยที่จะมีโฟเรียมเวียตจอมทัพวัย 21 ปีเป็นหัวใจในแดนกลางในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่เนื่องจากตัวของโฟเรียมเวียตเล่นภายใต้ระบบ 3-4-3 กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้ว แม้ว่าการย้ายทีมครั้งนี้ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องทุ่มเงินทะลุหลัก 100 ล้านยูโรก็ตาม โดยที่ตัวของโฟเรียนเวียตยังคงมีสัญญาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี 2027 และรายละเอียดของสัญญาฉบับใหม่ที่วางอยู่บนโต๊ะคาดว่าจะมีการยืดอายุสัญญาออกไปเป็นปี 2028 เท่านั้น แต่จะมีการเพิ่มเงื่อนไขในราคาค่าฉีกสัญญานะครับที่ 125 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ทำให้ในตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับตัวของโฟเรียนเวียตที่จะต้องตัดสินใจอนาคต เพราะถ้าหากตัวนักเตะปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็จะเปิดประตูสำหรับการย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยราคาที่ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านยูโร ก็ถือว่าเป็นดีลที่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นดีลที่เป็นไปไม่ได้ เพราะราคา 100 ล้านยูโรก็ไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงสำหรับทีมแมนยู ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทีมบริหารหลังบ้านนะครับว่าจะสามารถโน้มน้าวนักเตะมาร่วมทีมได้หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าในฤดูกาลนี้ทีมของเราสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จแล้วได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถดึงดูดนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ตาถั่วดีนะ เซอร์จิมสั่งปลดทีมแมวมองของสโมสรตามนโยบายลดค่าใช้จ่าย ล่าสุดทางด้านเดลิเมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอที่จะปลดทีมแมวมองของสโมสรทั่วโลกมากกว่า 80 คน หลังทีมแมวมองทำผลงานได้ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ซึ่งการปลดแมวมองในครั้งนี้จะรวมอยู่ในจำนวนที่สโมสรจะเลิกจ้างพนักงานในรอบถัดไปที่เซอร์จิมตั้งเป้าว่าจะลดพนักงานเพิ่มอีก 200 คน และในจำนวน 200 คนนี้จะมีแมวมองมากถึง 80 คนเลยทีเดียว ซึ่งมีรายงานว่าในระยะยาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างเครือข่ายแมวมองขึ้นมาใหม่ในอนาคต เมื่อพวกเขาสามารถฟื้นฟูสถานะการเงินของสโมสรเสร็จแล้ว แต่ว่าในตอนนี้แมวมองที่เหลืออยู่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการทำงานเมื่อเทียบกับหลายๆสโมสร ก็สมควรแล้วนะครับที่จะถูกปลดสำหรับแมวมองของปีศาจแดง เพราะเลือกมาแต่ละตัวดีๆทั้งนั้นนะครับซื้อมาแพงๆเล่นไม่ได้ตามที่คาดหวัง แถมสุดท้ายขายไม่ออกสักคนนะครับสำหรับนักเตะที่แมวมองเลือกมา และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round.